เรียบร้อย
เรียบร้อย ต่อตรง ต่อตรงไปเลยนะ ต่อตรงไปเลย
ดังกลับมาถึงเปลี่ยน
<laughs>
อะไรดังอ่ะ
แก้ขัดได้แก้แค่ขัดได้
อะไรดัง ชาร์จดังไปแล้ว เอาเร็วอ่ะ
อ้าว ไปได้ไหมพี่
ได้
โอเคนำหน้าไปเลยพี่เดี๋ยวพวกผมตามหลังไป
เอาละครับ รถ ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ ไปเมืองแย ใน รัฐมอญประเทศเมียนมานะ
ไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไปให้ กลางอ่ะ เป็นน้ำอ่ะนะ จับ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  ก็คือเทราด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 เดี๋ยวมันแห้งของมันไปเอง มันไม่ได้สวยเหมือนบ้านเรา
เอาการใช้งานใช้งานเป็นหลักนะ
ใช่
พูดถึงว่าในรอบ สองสามปีพี่วินชัยในฐานะที่คลุกคลีพื้นที่ตรงนี้อยู่นี่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับ
ตอนเนี้ยถนน ถนนเนี่ย
ทุกอย่างเลยครับทั้งถนนทั้งความเป็นไปในรัฐมอญ
ไปรัฐมอญ ผมว่ายังนะน้อยมากอะ ยังไม่ได้มีการพัฒนาอะไรมาก ตอนนี้ที่เห็นแบบเห็นเห็นก็ถนนเนี่ย ทำดีขึ้น
อย่างอื่นก็ยังไม่ไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากเลยนะ
ยังเหมือนเดิม
การค้าการขายการเป็นอยู่ของพี่น้องในพื้นที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ยังยังเหมือนเดิม ไม่มีอะไร น่าจะเขาเตรียมถนนน่าจะรอเปิดอาเซียนนะผมดู
ครับ
รอให้ทางนู้นพร้อมทางนี้พร้อม โอเคได้ได้ได้
แล้วเขาเขาทำมาหากินอะไรครับในแบบนี้
ที่นี่ก็
อาชีพ
กรีดยาง แล้วก็ดอกไม้กวาดเนี่ยไม้กวาด
อ๋อ
ดอกไม้กวาดเนี่ย จะมีปีละครั้ง
เนี่ยต้นไม้กวาด
ดอกไม้กวาดเสร็จปุ๊บ ก็จะกรีดยาง มันสับไปสับมา ก็เนี่ยมีอยู่แค่ทับสวนนี่แหละมีอยู่แค่นี้ไม่เยอะมาก
อ่าส่วนหนึ่งไปทำงานในเมืองไทยป่ะ
ใช่ ลูกที่โตแล้วพ่อแม่ก็อยู่นี่
แล้วการเรียนโรงเรียนอะไรพวกนี้มีมีเยอะไหม
มีมีแต่ว่า ส่วนมากก็เรียนเป็นภาษาไทยเออภาษามอญพม่า พออ่านออกได้โตก็ไปเลยทำงาน
ไม่ไม่มีสูงกว่านั้นใช่ไหม
ไม่มีแล้วคือ เหมือนว่าลำบากเลยไงทางครอบครัวลำบากด้วยอะไรด้วย อ่าพี่เนยไปได้เลยครับพี่เอ็กมาแล้ว
จริงๆทรัพยากรเยอะเลยนะ
ทรัพยากรเยอะใช่
ที่ถ้าพม่าหรือว่าความปรองดองเกิดขึ้นได้
อืมใช่
เป็นอีกประเทศหนึ่งที่มีความมั่งคั่งมากนะ
ใช่
อันนี้ก็เสียอีกจุดหนึ่งนะครับ
โมเดากับโมเดานะ
อันนี้เป็นเป็นมอเตอร์ไซค์นะของชาวบ้าน เสียกลางทางนะ ทีมงานก็ ทีมงาน ด่านเจดีนะ นี่ก็ได้ช่วย เดินทางกันต่อครับ ออฟรถด่านเจดีเนาะ
ใช่ครับ
โอ้นี่ ต้องผ่านลำน้ำ
นี่ลำห้วยเนี่ยเราก็ต้องมาถึงตรงนี้ จริงๆแล้วนะที่เมื่อกี้อะ
ครับ
เราจะมาข้ามแล้วก็เริ่มต้นใหม่
ต้องข้ามลำห้วยไปอย่างเงี้ยนะครับบางช่วงก็มีถนนบางช่วงก็ไม่มี หนึ่งหัวล ว่ารถ
อ้าว
มีปัญหาอะไรไม่แน่ใจนะ
เป็นไรอีกอะ
โอ้ โอ้คันนี้เสียวมากเลยนะเกิดอะไรขึ้นนะ
เป็นไรพี่
ล้มไหม จะล้มไหมครับเนี่ย
ล้มล้ม
ดึงให้หน่อยครับ
ล้มดิไม่ล้มได้ไงสภาพนั้น
จะล้มไหมอย่างเงี้ย
<laughs> ไปขับอีท่าไหนไม่แน่ใจนะ
เดี๋ยวพี่
นี่เลยฮะ
พี่ไม่ต้องลงก็ได้ไม่ต้องลงพยายามอันนี้ไว้ แล้วมาทำท่าไหนอยู่เนี่ย
เดี๋ยวต้องมี เดี๋ยวจะมีรถลากนะทีมงานออฟโรดนคร อ่าดันเจดีนะ
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวให้ก่อนนี้ดีกว่า ทางเราเลย
สุดยอด
แล้วก็
<laughs> นี่ครับเรียกว่าขับไปได้แป๊บหนึ่งก็ต้องหยุดกันได้แป๊บหนึ่งเพราะว่าเรามากันหลายคันด้วยกันนะครับแล้วก็เส้นทาง
โอเคโอเค ซ้ายซ้าย
ปัจจุบันเส้นทาง
ซ้ายซ้ายเลย
โอเคนะก็ แก้ปัญหาได้แล้วนะครับโอ้เมื่อกี้เกือบไปเลยนะตรงนั้น
ไม่ได้ถ้าขึ้นเมื่อกี้ไปเลยเนี่ย ไม่ใช่เดี๋ยวสักพักมันจะมีสามแยกอีกต้องเลี้ยวซ้าย
ลงแช่น้ำใช่ไหมครับ
ความร้อนขึ้น
เราก็ร้อน
โอเคยัง
เดี๋ยวตามไปติดๆค่อยๆไปเรื่อยๆพี่
อย่าให้ลงนะ
โอเค
เพราะข้าง
เดี๋ยวก็เนี่ยเอาง่ายๆเลยที่จะไปเจอเลี้ยวแรกเลยคืออะไร
ลงลง <coughs> ไม่มีเลี้ยวเดี๋ยวผ่านไปไกลหมู่บ้านเนี่ยไปไปไปเสร็จปุ๊บแบบมันจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมอ่ะมันจะเป็นไม้ทางเนี้ยนะ
อ่า
ถ้าทางเนี้ยไปเมืองเยไปไม่ได้นะ
อ่า
ต้องเลี้ยวซ้าย
โอเครู้เรื่อง
อ้าวใน
เป็นไรกัน
มูเต้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอ
อ๋อ
เด็ก
อ่ะก็ได้ดิ ขับสองล้อมา
รายการตะลุยถึงปลดปล่อยตัวเองสู่โลกกว้างนะครับตอนนี้เราเริ่มเข้าสู่พื้นที่ด้านในนะครับของรัฐมอญ
ผมเวลาขับโฟสี่ล้อใช่ป่ะถ้าทางดีๆเบรกมันไม่ค่อยมีแรง ถ้าขับสองปุ๊บแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย
ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นจุด ด่านนะครับของทหารมอญนะครับก็จะเห็นว่าจะมี
ไป ดีหมดแล้วไปถ่ายรูป
พี่น้องทหารมอญนะครับที่ประจำการอยู่ตรงนี้นะครับ
ตักเล็กก็ไม่นานบอลจอยฮะ
อ่านี่นะ
จ้างคุยหมูดับเจ๊พี่เต้ยมาหลาย
นี่ก็เป็นพื้นที่ของ พี่น้องทหารมอญนะ <laughs> ครับพื้นที่จุดตรงนี้ก็จะมีการประจำการเอาไว้นะ
có tào นะเออเจียข้าวโพด
วิวสวยมากนะครับตรง
nhau nhau tao tao nó màu nó cha ข้าวโพด
นี้
nhau đấy กาจี้มาหลายเงี้ยกา ผมซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว
อันนี้
จะไม่ต้องแล้วถนนลาดยางหมดเลย
เหรอ
ด้านเก่าเลยมาเนาะให้ยืนจ้าเนาะ
เด็กมหาชัยฮะ
แม่น้ำเต็ม
แม่น้ำเยอะ ไปเส้นน้ำดีกว่า มันจะได้เย็นไปเรื่อย
มันเออเย็นไปเรื่อย
ๆเย็นกว่า